สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาชมรถเก๋ง รถเก๋งคันนี้เป็น TOYOTA ALTIS นะคะ หนึ่งจุดหก จี เป็นสีเทาเนาะลูกค้า คันนี้เป็นรถปี สิบหก นะคะ ผ่อนสบายเลยนะลูกค้า คันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์จ้า คันนี้เป็นรถปี สิบหก นะคะ เป็นสตาร์ทแบบกดนะลูกค้าเหยียบเบรกแล้วกด เป็นรีโมทนะคะ คันนี้ราคาจะอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนสบายๆเลย